สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ก็สืบเนื่องจากว่าที่ผม ได้ลงรูปเหรียญ ตะกั่วลองพิมพ์หลวงพ่อกวยนะครับปี สองห้าศูนย์สี่ ที่ลงในเฟซกับ TikTok นะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านก็สอบถามกันมานะครับว่า หาที่ไหนดูยังไงนะครับมีจุดมีตำหนิอะไรยังไงบ้าง ผมก็ ก็คุยไปคร่าวๆนะครับแต่ก็คิดว่าทำเป็นคลิปขึ้นมาดีกว่า นะครับเผื่อใครสนใจเข้ามาแต่อันเนี้ยผมต้องบอกต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า อาจจะไม่ตรงกับเซียนหรือไม่ตรงกับใครก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นความรู้ที่ผมได้มาจะใช่หรือไม่ใช่นั่นก็ ก็ไม่ก็ เรียกว่า แล้วแต่คนเล่นนะครับแล้วแต่คนที่ว่าเขาจะเก็บสะสมนะครับ เหรียญปีสองห้าศูนย์สี่เนี่ย ที่ผมสนใจและเก็บมาเนี่ยก็จะตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ ก็ค่อนข้างจะหายากเพราะว่าสร้างจำนวนน้อยมากนะครับ ที่ที่ได้ ได้รู้มาคร่าวๆก็คือ หลักพันต้นๆอาจจะพันกว่าหรือไม่ไม่น่าจะเห็นบอกว่าไม่น่าจะเกิน สามพัน คร่าวๆนะครับอันนี้ทางทางผู้ที่ให้ข้อมูลก็ ก็ ไม่ได้ฟันธงไปนะครับแต่เขาคิดว่าไม่น่าจะเกิน สามพัน เหรียญนะครับ ที่ทำออกมา หลักพันเนี่ยก็ว่าหลวงพ่อท่าน ประสงค์ท่านต้องการจะเอาไว้ให้กับผู้ที่ ไม่สามารถ จะบูชาเหรียญ ทองฝาบาทกับเนื้ออัปปาก้าได้นะครับเพราะราคาค่อนข้างจะสูง เพราะในปีสองห้าศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าอะไรเนี่ยเงินก็เรียกว่าสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังชามหนึ่ง ยังชามหนึ่ง ไม่น่าจะเกินห้าสิบตังค์ผมผมคิดว่าประมาณนั้นนะห้าสิบตังค์ นะครับไม่น่าจะเกิน บางทีก็ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์อะไรพวกนี้นะครับ โดยประมาณนั้นฉะนั้นเหรียญถ้าราคา สูงเนี่ยชาวบ้านทั่วๆไปอาจจะไม่สามารถที่ว่าจะมีได้ท่านหลวงพ่อท่านก็เลยให้ทำเหรียญตะกั่ว ลองพิมพ์ขึ้นมานะครับแล้วที่จานเนี่ยส่วนแม้ส่วนใหญ่ก็จะจานที่เหรียญตะกั่วลองพิมพ์นะครับเพราะว่าจานง่ายเนื้อเขาจะนิ่มนะครับจะการที่จานเขียนยันง่าย แล้วตะกั่วลองพิมพ์เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นหลังหลังเรียบๆไม่มียันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ที่ผมได้มาก็ส่วนใหญ่ที่ผมเจอแล้วก็ได้มาได้เห็นของจริงมาก็จะเป็น หลังเป็นเรียบๆเขียนยันลงยันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่จะไม่ได้ลงยันไม่ได้ปั๊มยัน มงกุฎพระพุทธเจ้าไว้ เหรียญเนี่ย จุดที่ผมดูนะครับที่ผมดู ผมก็จะเอ่อผมก็ เริ่มแรกเลยเนี่ยผมจะอิงตามหนังสือนะครับอิงตามหนังสือ แต่ก็ทุกเหรียญก็ไม่ใช่จะตรงตามหนังสือนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะตรงตามหนังสือ โดยส่วนใหญ่แล้ว ที่ผมได้มาเนี่ยจะจะใกล้เคียงกันใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเป็นคราบเป็นอะไรต่างๆอันดับแรกเลยเนี่ย ผมก็จะดูเนื้อเนื้อตะกั่ว ว่าเก่า หรือไม่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ดูดูได้ง่ายที่สุดถ้าตะกั่วออก เงานะครับออกเงาเหมือนเงินออกสีออกเงินอะไรอย่างเงี้ยอันนั้น ไม่ใช่นะครับอันนี้คือนี่คือความคิดผมนะ ผมว่านั่นคือไม่ใช่นะครับเพราะว่าตะกั่วขนาดอายุขนาดเนี้ย หกสิบกว่าปีเกือบจะเจ็ดสิบปีเนี่ยตะกั่วก็คงจะต้องเอ่อเรียกว่าดูเก่าเลยแล้วก็แห้งเนื้อเขาต้องแห้งนะครับผม อย่างเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับนี่ครับ เนื้อเขาจะเนื้อเขาจะเก่า แล้วก็แห้งนะครับผม เนี่ยอันดับแรกที่ผมจะดูนะครับคือความความเก่าก่อน แล้วก็ต่อมาผมก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบรูปอัตลักษณ์ของเหรียญนะครับผมว่า รูปหลวงพ่อ เพี้ยนไหมหน้าตาโอเคไหมอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้แล้วก็ตัวหนังสือนะครับความคมชัดต่างๆ จุด ต่อมาที่ผมดูก็คือเหรียญเนี่ยมีคน มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำผมมานะครับบอกว่าให้ดูขอบเหรียญขอบเหรียญด้านบนกับด้านล่างจะไม่เหมือนกันเออผมก็ดูแล้วก็ใช่นะครับคือด้านบนเขาจะด้านบนเนี่ยเขาจะหนานะครับด้านบนเนี้ยด้านบนตรงเนี้ยเขาจะหนา ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะไม่มีขอบ ขอบเขาจะหายไปถูกนะครับผมเขาจะไล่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 มาแล้วก็หายไปเลยนะครับ นะครับอันเนี้ยจุดเป็นจุดที่ผมที่ผมดูนะครับ จุดต่อมาที่ผมดูก็คือน้ำหนักเหรียญ เหรียญตะกั่วลองพิมพ์นี่ค่อนข้างนะครับค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับค่อนข้างจะมีน้ำหนักถ้าเบาเบาแบบเบาเบามากๆเลยเบาผิดคือเหมือนกับ จะเปรียบเทียบกับอะไรดีอะ คือถ้าเบาเนี่ยจะจะไม่ใช่นะครับตะกั่วค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับผม ด้านหลังผมก็จะดูด้านหลังด้านหลังก็จะมียัน นะครับ ยันจะมีสองแบบที่ที่ผมเจอแล้วได้ได้มาแล้วก็ได้เห็นของจริงจากหลายๆจากคนอื่นด้วยนะครับ จะเป็นยันนะโมตาบอดนะครับจะเป็นยันนะโมตาบอด นะครับเขียนด้วยหลวงพ่อเขียนเองนะครับเป็นลายมือหลวงพ่อ อันนี้ผมในหนังสือในหนังสือที่ผมดูอยู่นี่ก็จะมีตัวอย่างลายมือหลวงพ่อผมดูแล้วก็ตรงนะครับตรงกัน นะครับผม แล้วก็จุดต่อมาก็คือ ท่านจะเห็นว่าจะเป็นก้นหอยนะครับเหรียญจะเป็นก้นหอยไม่ได้เรียบ นะครับส่วนใหญ่ที่เขาทำออกมา หลังๆเนี่ยสังเกตดูได้เลยว่าด้านหลังนี่จะเรียบแล้วก็ด้านหลังจะเงามากซึ่งอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้น นะครับ นะครับคือจุดที่ผมดู อันต่อมาก็คือเรื่องพุทธคุณนะครับแต่เรื่องพุทธคุณนี่ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเป็นเรื่องปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนแล้วก็เป็นเรื่องในวงแคบๆนะครับ อันนี้ก็แต่ที่ผมดูนะครับผมจะดูจุดนี้ด้วยนะครับ ดูอัตลักษณ์นะครับผมดูความเก่าต่างๆนะครับของเหรียญ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเหรียญเหรียญผมว่าจะเป็นเหรียญที่ดูง่ายดูง่ายกว่าเหรียญทองฝาบาทดูง่ายกว่าเหรียญเนื้ออัปปาก้าอีก นะครับ และผมว่าการการจะปลอมความเก่าเนี่ยผมว่ายาก โดยเฉพาะลายมือหลวงพ่อเนี่ยผมว่ายากนะครับโดยส่วนใหญ่ท่านจะเห็นว่ารอยจานเนี่ยเขาจะจานแบบ เป็นวงวงวงซึ่งอ่านไม่ออก อักขระอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ที่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็น เป็นคนอื่นจานนะครับอาจจะอาจจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อก็ได้จานนะครับผม แต่ไม่ใช่หลวงพ่อจานแน่นอนนะครับ ส่วนคราบเนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลมานะครับจากคนใกล้ชิดหลวงพ่อเนี่ย ท่านบอกว่าเป็น น้ำมันเสือ เป็นน้ำมันเสือนะครับหลวงพ่อให้ทาไว้ที่เหรียญ ฉะนั้นคราบเนี่ยจะหนาบ้าง นะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับ บางคนไม่รู้ก็พยายามที่จะล้างล้างล้างออกนะครับ แต่ ล้างออกบ้างล้างไม่ออกบ้างนะครับผม ส่วนที่ แช่น้ำมนต์นี่ไม่ได้แช่นะครับเท่าที่ทางผู้ใหญ่บอกมาไม่ได้แช่เป็นคราบของ ของน้ำมันเสือไม่ได้ไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับ เนี่ยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ ก็ลองดูนะครับลองหาดูก็มีจำนวนน้อยมากนะครับน้อยมากหายาก แล้วก็ท่านก็ต้องระวังด้วยเพราะตอนนี้ทำกันออกมาเยอะนะครับ ทำกันออกมาเยอะ ถ้ามีอะไรไงก็เข้ามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปที่ผมเหรียญที่ผมมีอยู่เนื้อตะกั่วลองพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ว่ามี กี่เหรียญเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะลงไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ